ครับสวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ FC วันนี้ลุงไจแอ้นchannel นะครับ ตื่นเช้ามาก็เจอฝนเลยนะฮะบรรยากาศบ้านสวนวันนี้มัน ร่มรื่นจริงๆนะ <laughs> ฝนตกตั้งแต่เช้าเลยนะ แต่ช่วงคืนไม่ตกนะต้นไม้ก็ชุ่มฉ่ำยิ้มละเรื่อกันเลยนะฮะโบกมือสวยทักทายลุงไจแอ้นท์สวัสดีวันนี้เช้าๆนะผลหมากรากไม้ดูมะไฟเดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นไปเอาเลยนะโดนฝนได้กินได้ไหมเนี่ย <gasps> มะไฟของเรานะครับ เดี๋ยวจะต้องเอามา ลงมาไม่รู้จะโดนฝนจะเน่าเปล่านะครับ อันนี้ก็ต้นกระท้อนต้นสักทองนะบรรยากาศบ้านสวนวันนี้นะครับ ทางเดินจงกรมของลุงไจแอ้นท์ก็ไม่ได้กวาดนะ เพราะว่าร่มรื่น <laughs> ฝนตกนะ ตื่นสายนิดหนึ่งนะฮะ อากาศสบายๆนะเป็นกำลังใจทุกคนนะต่อสู้ชีวิตในช่วงเช้าวันนี้แล้วกันนะครับท่านที่อยู่ชาวไร่ชาวนาชาวป่าชาวสวนเกษตรกรก็ออกไร่ออกนากันไปดูน้ำดูท่ากันนะฮะวันนี้ปลาขึ้นเนาะปลาบ้านอีสานเราปลามันบืนนะฮะปลามันบืน <laughs> ปลาที่อยู่ที่สระนะฮะอันนี้ก็มะเฟืองก็โหเจอฝนนะฮะเมื่อคืนมะเฟืองหวานนะเนี่ยไผ่ก็เป็นขีหมดละตายหมดแล้วไผ่ อันนี้ต้นตะกูยักษ์อู้น่ากลัวกลางคืนนะ ลมพัดนะครับบรรยากาศบ้านสวนสบายๆนะก็ขอบคุณทุกท่านที่แวะมาชมแล้วกันนะครับผมเนาะเอาบรรยากาศเช้าๆมาฝากกันกับลุงไจแอ้นท์channel ฝากติดตามช่องด้วยแล้วกันนะครับ รักทุกคนนะจุโบจุโบวันนี้แค่นี้ก่อนนะ สวัสดีครับ